สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาทำการแสดงอยู่ที่ นิคมลาดกระบังนะครับ มางานมหกรรมรถแห่นะครับพี่น้องบรรยากาศจะเป็นจังไดนะครับ ตามไปเบิ่งอยู่ที่งานเลยครับ ไปเลย ตอนนี้เฮาอยู่ที่พักนะครับ รอทีมงาน นะครับ รอทีมงานมาขึ้นรถ แล้วก็จะเดินทางเข้างานนะครับมื้อนี้ ความรู้สึกเป็นจั่งใดนะพี่
ร้อนครับ
นะครับ ทีมงานพากันหานะครับ ตอนนี้สิพากันเอาของนะครับ เก็บของเก็บหยังออกจากห้องนะครับ ห้องเพิ่นก็เย็นเย็น ตอนนี้เราก็เก็บของนะครับ ทีมงานนักร้องนะครับบ่รู้ว่าพากันตื่นไป บ่รู้ว่าพากันอาบน้ำเบิดไป จ๊ะเอ๋มาบุกถึงห้องเลย
สวัสดีครับ
นะครับ อันนี้
เป็นไงครับ
เบาเทคสุดหล่อครับ
เราเพิ่งตื่นครับ
เฮามาบุกห้องเลย เบาบีมบอกบอกกับออกออกบีมออกออก
นอนยังไม่
มันท่านได้ซื้อนอนอยู่
ทันได้ตื่น
นอนกอดเอาเบิดคืนเมื่อคืนเนี่ย
เสียตัวแล้วครับ
เสียโตแล้วแม่นบ่
นอนแบบ ไม่รู้เรื่องเลยหลับ
มี จังครับ
ไม่ทำห้องแล้วกัน
ตอนนี้ทีมงานพากันแต่งอาบน้ำแต่งตัวนะครับผม เดี๋ยวไปพ้อบรรยากาศอยู่งานนะครับพี่น้อง เฮ้ยสุดหล่อ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่งานนะครับพี่น้องว่าบรรยากาศสิเป็นจังไดนะครับ โอ้มาแล้ว อันนี้บ่าวมือเบียดข่อย ปวดแล้ว อันนี้
มีเสียทีมใจแต่ว่า
นักร้องเสริมครับ บ่แม่นนักร้องเสริมครับนักร้องหลักเลย
มือลิ้นครับมือลิ้น
มือลิ้นเดียว
มือลิ้นครับอันนี้มือลิ้น
น้องดาวสุดสวยนะครับมื้อนี้น้อง
มาในนามซิกทีนแบนด์ค่ะ
มื้อ บ่ละ
สุดยอดเลย ฮะ ไอโจ
ไอโจอยู่ห้องสุดท้ายไอ้นายอยู่ห้องสุดท้าย
เอ้า รัตนามาเตะ
อยู่เลาะๆกันเห็นแล้วยางไม่พูดเลย
รัตนาอยู่ข้างของดาวแม่เก่าทิพย์ไหม
แมน
ห้องไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ทีมงานกำลังสิพากันเดินทางนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ มาพอ นะครับรถจอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่6นะครับ ของ อาจารย์ข้อสุดรอนะครับไอ้ไส้เดี๋ยวไอ้ไส้เพิ่นกำลัง ตั้งเข้าตั้งไข่นะครับเฮามาเบิ่งโอ้ สุดรอเลยครับ
เงียนวะครับ
ทีมงาน นะครับผมเฮามาเบิ่งรถป้ารถเพิ่นสีรถเพิ่นงามงาม นี่ครับจอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่6นะครับ ตอนนี้มาจอดแล้วแต่ว่ารถเฮากำลังมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาหม่องเขา เต้าอย่ารถออกเตี๋ย พากันย้ายรถครับ หมองอยู่หมองเศร้า นะครับวันนี้มีรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรถแห่สายทอง นะครับมาแล้ว มาหอนแล้ว หาหมองจอดกัน มาแล้วไอ้ขาวบิ๊กเบิ้ม มาถึงแล้ว นะครับ น้องขาวนวล มาหอดจอดถึงแล้วครับมื้อนี้มีรถแห่4คันนะครับเป็นมหกรรมรถแห่อยู่ที่ นิคมลาดกระบังนะครับ มีรถแห่4คัน กำลังสิจอดเทียบครับ บรรยากาศโดยรวมในงานครับมื้อนี้ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง พอแล้ว นะครับ จอดเรียบร้อยครับผม รถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่3นะครับ ขออนุญาตจอดเทียบ จอดเทียบจอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่6ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องไหนวะครับ
ช่อง TK Studio ครับไป
โอ้ TK Studio นะครับ FC TK Studio ครับ
ครับ ผม ว้าย
มื้อนี้ครับ เจอกันครับพี่น้อง
ครับ
ตลาดฉลองกรุงครับมื้อนี้ครับเขตลาดกระบังครับกับมหกรรมรถแห่นะครับ4คันครับมื้อนี้ครับ
ครับ ครับสี่คันล้วนๆแม่นบ่ครับไอ้มื้อนี้
4คันล้วนๆครับ ยืนมื้อนี้จอฟ้อน6ครับ
ครับ
มาอยู่แบบว่ายืนงงในดงฮีโน่ครับตอนนี้ครับ
ว้าย
อีสูคันเดียวครับ
รถอีซูคันเดียวครับ
ยืน
น้องนั้นเป็นฮีโน่เหมือนแม่นบ่
ฮีโน่แล้วครับ มาขั้นหน่อยก็มูเลยมื้อนี้ถ้ารอหลายก็มูมา
ว้าย หน่อยเต้นแน่นได้ไอ้หน่อยแน่นไหนเลยครับ
ครับ
รถแห่4คันนะครับ เดี๋ยวจังไปรอน้ำไอไส้เพิ่นอีกครับตอนนี้เดี๋ยวไปขับรถก่อน <laughs> นี่ ครับ อันนี้ก็น้อง ไป เดี๋ยวให้น้องไส้ขึ้นครับอันประตูยังนี่ ประตูหนู <laughs> ประตูหนูเขาไปเปิดประตู มาเบิ่งข้างในครับโอ้โห
แม่
ฮะ
พัดลมไปวะนี่
พัดลมผู้ใด
จักวะ
สีหยังสีฟ้าเตี๋ย
ขาว
สีขาวประมาณแล้วกัน นี่ครับอันนี้ข้างในนะครับชอบจอกฟังพูดเล่นวะ โอเค มาหอดจอดถึงเรียบร้อยครับ สวัสดีพี่โจ ครับผมหัวหน้าผู้นำทีมงานวันนี้นะครับ
ทีมงานรถบลา
ว้า ไอ้ไส้ ครับ ตอนนี้กำลังพากันเตรียมครับพี่น้อง เตรียมของนะครับ รถแห่ทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่3นะครับเมื่อนี้ มาหอดแล้วฮีโน่ อย่างรอเลย ท่านี้จอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่6ครับพี่น้อง เดี๋ยวพายางมาเบิ่ง รถงานทีมงานรถแห่ของสายทองมิวสิกนะครับสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้อาจารย์นักดนตรีมีแต่ผู้รอๆครับอาจารย์ ว้าว ว้าวนะครับมีแต่ผู้รอๆเลยนะครับทีมงาน ก็ รถเป็นนะครับทีมงานสายทองนะครับมิวสิก นะครับ รถยางงามเลยพี่น้องคันสีแดง นะครับ น่าจะไปจอดฟังเดียวกันนะครับคิดว่า คันนี้ครับผมรถแห่สาวน้อยนะครับ คันสีขาวคือกันครับพี่น้อง มีแต่คันใหญ่ๆเลยเหมือนนี้ซูเปอร์ป้าผู้สาวจะไหนไปนั่งกลางกอกล้วยยังสั้น <laughs> รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้รถแห่4คันครับพี่น้อง กับบริเวณงานก็สิประมาณนี้นะครับ มาสัมผัสไอ้ไส้สุดรอคือเก่าครับไอ้ยิงเขาไปนี่
กินแล้วครับเขาเศร้าเขาเที่ยงกินห้องกัน
โอ้เมียนบอเหล่ากินไป
กินแล้วครับเดี๋ยวถ้าเขาแรงกันนี่
โอ้เดี๋ยวเขาเลี้ยงกันหรอ
เขาแรงมี FC ซื้อมาสู้กินอยู่
ปาดมีผู้สาวมาส่งเขาพร้อมครับพี่น้องโอ้
บอกครับ FC ครับ
FC หรอ โอ้ผู้สาวบ่ได้ดิ เขาน่าจะให้หันหน้ามาพุ่นทั้งเหมือนหน่อยเนาะ
แม่นย้ำเนี่ยเขาเคยเดินหนาวเลยส่วนมาก
อ๋อจัง
พอเคยมากันส่วนมากอยู่นี่แหละ
ส่วน ครับ
จอดอยู่นี่แหละก็จะเดินหนาวว่าเลยเรา
อ๋อฮอดคิวก็จังเดินหน้าเอามาเล่นเอาแม่นบ่ครับ
แม่นครับเอาเหรียญแล้วเขาก็ถอยกลับเขาขึ้น
โอ้
อันจานตักอัน
ครับ
ที่ได้เปิดขางมานะ
เปิดครับไอ้เปิดฝั่งเดียวกันครับเปิดฝั่งซ้ายมือเขาครับ
เปิดฟังไหน อันนี้ก็ขี่เดินหน้ามากันไป
ก็ มีคันนี้เปิดขวาเปิดขวามีสองคันนี้เปิดขวาเปิดซ้ายโอ้พอดีเลย ปานแต่งไว้เลย
ไปโอน
นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง เปิดคางนะครับพี่น้อง มันสิค่ำแล้วล่ะมันสิมืดจังหน่อยมันสิค่ำๆจังหน่อย เปิดคางโดยสร้างท็อป ผู้จัดการ ฮะขี้เกียจมาได้ใส่ โอ้ยจะว่า ปัดกวาดรถครับน้องไส้มือนี้ กีตาร์ยังปกติวะ แม่ขี้ฝุ่นนี่บ่ต้องเสือบ เต็มอะยะ นะครับรถแห่4คันครับพี่น้อง สายทองมิวสิกรถแห่สาวน้อยนะครับทั้งพี่ก็จะเป็น รถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่3นะครับจอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่6นะครับ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจังพอช่วง sound check แต่ละขั้นครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่ม sound check แล้วครับพี่น้อง รถแห่สายทองมิวสิกครับ
เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตาปวนหายเป็นอย่างโอ คือห้องให้เจ็บเป็นตา นายมันบ่
คันนี้ sound check คันแรกครับพี่น้อง
คนสัวจังอายมันเอาเหล่า
ตอนนี้ผมกำลังสิขึ้นไปตั้งของนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปตั้งของก่อนเดี๋ยวจังว่ากัน ตอนนี้กำลังพากัน set up ระบบ นะครับ โคตรฮ้อนอ่ะ ทีมงานสาวหน่อยเพื่อกำลังสิเซตระบบนะครับเดี๋ยวผมตั้งของก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง set up เรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้รอ sound check นะครับ ทีมงาน เป็นไหนจาน เขาก็เปิดแห้งเด้อพี่เขาก็เปิดแห้งเด้อ
ใต้เป็นใต้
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 ได้เป็นใต้
<laughs> เป็นไงเขาก็เปิดแห้งเด้อ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับกีตาร์คู่ใจนะครับ Legend นะครับ เอฟเฟกต์พอร์ต HD 500X นะครับอันนี้เอาไว้เบื้องหนังโป นะครับตอนนี้รอ sound check ครับพี่น้อง ฝั่งหลังห้องนี่จะเป็นจอฟอน on tour หน่วยที่ 6 นะครับ เปิดแอร์มันวะเปิดแอร์ปิดอันนี้เขาก็ ปิดออกมา ได้ละเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน sound check ครับผมไปเลย ไปถือไปน้ำเลย
เมื่อรู้อายมีคน ใจเธอ เรียกกอดน้ำตาเกี่ยวตัดใจเราก็เกิดปัญหาว่าลืมบ่ได้ ดึงตัวนี้มาแสนไกลคำหักอายยังเอา ตามมา ภาพในอดีตยังจำติดแต่ยังห่างตาที่รู้ที่คำสัญญา
Sound check รถแห่ทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่ 3 ครับ
ที่ผ่านมาเพื่อพาใจ
เตรียมความพร้อมก่อนส่งความมวลเชิญพี่น้องทางลาดกระบังเฮา
เลือกเดินห่างเหินก็ยิ่งทำ ขึ้นหอแต่
วันนี้ประธานรถแห่4 คันครับ
รอ
สมหมายซาวแฟนคลับจอฟอนออนทัวร์
ตั้งใจจอ รอจนพลา
รถแห่ทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่ 3 สาวน้อยเพชรบ้านแพง
กราบบ่ได้ ไป บ่
สายทองมิวสิกมาดีมาส่งมอบความมวลเซินพี่น้องทางลาดกระบังเฮา
จอ กะเธอ อยากแค่นอนลงอายก็ยังคือพอ คงจำอายไปตลอดจำห้อยกอดจนพอ วันตาย อยากลืมให้จบแล้วเดินลงเส้นทางล่างไกล บอกว่าอีกนานเท่าไร สิตัดใจลืมอายได้ ลง
ตอนนี้ sound check เรียบร้อยแล้วครับจอบหกกำลังซาวครับตอนนี้ ทีมงาน ออนจอบหกกำลังซาวนะครับ จอบฟอนหกกำลัง sound check ครับ
เป็นไปบ่ได้ คนกระจอกมันคงสู้ไผ บ่ได้
ซาวม่วนๆจากอาจารย์คอสุดหล่อครับ
ก็อายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีกับคนดีๆจึงเจ้าให้มันบันนอกบ่ทันสมัยคือไผไอ้คงสู้เขาบ่ได้ดอกเทียบกับเขาบ่ได้ดอกมันกระจอกกระโหลกกะลาเกินคำบรรยายบ่รอดตาบ่ดีเดิน
<laughs> จอบหกครับเหมือนนี้กำลัง sound check แล้ว อันนี้ ลูกพี่เฮาครับ กูใต้ <laughs> ใต้กูใต้ลูกพี่วะ
ที่ทางบ่คือเขาดอกนี้
สี่ขั้นครับตอนนี้รอ sound check แล้วนะครับ
ดอกเทียบกับเขาบ่ได้ดอก ที่อายนี่ลาที่มันเป็นคน
เป็นไหนน้องใต้กูใต้ดิ
นี่ครับ
ใต้กูใต้ดิ
ใต้กูใต้ครับ ใต้มากเลยครับวันนี้
<laughs> มีแต่ขั้นดังแห้งๆเนาะ
ได้แห้งๆเลยครับ
แม่น
สมหมายซาวครับแฟนครับ
ครับสุดหล่อเศร้าสุดหล่อรถอาจารย์ท่านได้เศร้าเลยเนาะครับ
เล่นเลยเล่นเลย
ว้าย ว้ายมาเรียน
ไม่เล่นเลย
แม่รู้ครับ สุดยอดแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
เขาก็มีแต่คันเปิดแห้งๆนะครับอาจารย์
เปิดค่อยกระโมดออกมาเนี่ย
ว้าย อยู่โยให้พวกผมเลยเด้อ
เปิดค่อยกระโมด มันพอๆกันแหละสเปคว่าไกลกัน
โอ้ครับผม
ขอให้มีงานหลายๆทุกคันนะครับ
ครับขอบคุณครับสู้ๆครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้รถแห่พร้อมแล้วครับพี่น้อง4คันนะครับสายทองมิวสิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่3แล้วก็ รถแห่สมหมายซาวแฟนคลับนะครับหน่วยที่6อันนี้นักร้องสวยๆครับน้องรัตนาพรนะครับ
พร้อมแล้ว
อันนี้น้องปอน
น้องใบปอน
น้องใบปอนครับปอนนะนักร้องอีกคนหนึ่ง ตอนนี้เฮาพร้อมแล้วนะครับ